สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้ครับ ภายในวัดครับหมองลานจอดรถบัสครับ ส่งงานบอดหน่อยกันพี่น้องครับ อ้าวมันคือมี สเก็ตยังน้อเย็นๆป่วยๆลงมาเนาะจังได้เนาะวันนี้เนาะพี่น้องครับผม นี่ครับ บริเวณ วัดที่จะเดินลงไปหา อ่า เวทีหมอลำครับพี่น้องครับ อัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งครับพาพี่น้องเบิ่งว่า รูปแบบเป็นยังไงงานเป็นยังไง นี่ครับ ทางลงไปเป็นจะต้องผ่านร้านค้าผ่านวัดก่อนพี่น้องครับ มีแนวเปลี่ยนแนวกินแนวโอ้เยอะแยะ วันนี้จะแปะขายขวดเลยละ ปิ้งเนื้อปิ้งซีน <laughs> แม่งทอดเยอะแยะครับพี่น้องครับเอาพาพี่น้องย่างลงไปครับพี่น้องครับ ว้าโอ้ประตูอยู่นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าหมองซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่นจะ อยู่ใส่ ทางลงครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งตั้งซุ้มขายบัตร ครับกำลัง ติดตั้งไฟ
ห้องน้ำบ่คุณเอก
ที่จำหน่ายขายตั๋ว ห้องน้ำครับพี่น้องครับ มืดแล้วเด้พี่น้องหกโมงกว่าแล้วพี่น้องฟ้ามันมืด ฟ้ามันมืดครับ ดีแต่ว่ารถบัสบ่ได้ลงมาข้างล่างครับรถบัสลงมาข้างลุ่มนี่ว้าย คิดหนักเลยแหละ
หางเครื่องยนต์
โอ้มันลงมาบ่ได้เด้มันสิจมแล้วนี่
ฝนตกนี่ออกได้บ่
อ่า บ่ยากเลยครับ
โอ้อย่างเดียว
ยากอยู่เลยครับแต่ว่าบ่ได้เอารถบัสลงมา
หน้าหลอกใหม่
โอ้หน้าหลอกมาอีกต่างหาก
ครับ
ตั้งแต่ยินอยู่
โอ้หินก็สิเป็นหยังเนาะมันจมซ้ำ เครื่องซอกนี่ก็ไปบ่เป็นแล้วรถ
แมคโครอย่างเดียว
นี่ครับบรรยากาศครับ มื้อนี้อัปเดตด้านหน้าก่อนเลยเลยพี่น้อง <laughs> จังสิเข้าไปส่งงานเต็นท์ สังกะสีก็บ่ทันได้อ้อมคักปานใดดอกครับ อ้อมแล้วครับ นี่ครับ มันอ้อมกว้างแฮงครับโจเงินโจโคนได้บ่ต่ำกว่า สองหมื่น นี่สาดเสื้อ สาดเสื้อครับพี่น้อง เจาะปองกันแท่หน้า เจาะคู่กันแน่ประมาณ สิบเมตรสิบกว่าเมตรบ่เกินสิบสอง สิบสามเมตรครับ โดยสายตาแล้วครับนี่ครับ เจาะแค่นี้ครับฟังที่ผมยืนอยู่นี่ครับเพื่อเอารถเขา แต่ว่าสาดเสื้อร้ายแล้วล่ะ ปัญหาแต่ว่าอย่าให้ น้อง น้องฝน น้องฝนมา กับน้องฝนมานี่ หนึ่งกองร้อย งานเพิ่นอุตส่าห์เตรียม น้องอุดมทีม เนี่ยพี่น้องมาลองลงจอครับ โค้งทัด โค้งทัด นะครับ ทัดขึ้นแล้วครับ จอขึ้นแล้วครับวันนี้ จะได้กับซาแน่นอนล่ะพี่น้องครับ ช้าแน่นอนเพราะว่าเดินทางไกลสองร้อยประมาณห้าสิบกิโล ผมย่างมาเมื่อกี้ครับอยู่ทางฝั่งนู้นได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องครับ ได้ยินแต่เสียง บรรยากาศ พี่น้องได้เบิ่งครับ ไม่ได้มาดูแต่ก็ดูคลิปนี้ก็เหมือนกับได้มาดูสถานที่บริเวณจัดงาน รายงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ทราบกันครับ พาพี่น้องเข้าหลังเวที ครับพี่น้องรายงานเต็นท์รายงาน บริเวณหลังเวทีเป็นไง กว้างครับกว้างแน่นอนครับข้างหลัง คิดว่าเหลือ เหลือเฟือ เหลือเฟือ เพราะว่าน่าจะมาขันมานี่งงกองลอยครับ งานบ่ไกลก็จริงแต่ว่า ถ้าเกิดได้ลากได้จูงเกิดความเสียหายแน่นอน ครับพี่น้องครับ รถพระมาแล้วปราอำนาจครับ อย่างเข้ามาด้านซ้าย ด้านขวาของเวทีหัน หน้าเข้ามาเป็นด้านซ้ายครับพี่น้องครับ นี่ครับเต็นท์ขนครับถ้าแม่นหันหน้าจากเวทีไปจะเป็นด้านขวาครับพี่น้องครับ ดูฟ้า เครื่องปั่นครับพี่น้องครับ ลงเต็มสตรีมเลยมานี่ครับ สองเต็นท์ใหญ่เลยครับพี่น้อง สำหรับ คอสตูม อันนี้ไม่บอกก็รู้ครับ <laughs> ของบอสหน่อยครับพี่น้องครับของอีลาอุ้งอิงครับพี่ครับ กับของบอสโจของ บอสโจและก็เสี่ยนนท์ครับพี่น้องครับ ครับ เต็นท์เพิ่น ถัดมาครับ เต็นท์ศิลปินสีแดงนิดๆของลูกสาวครับออมแอมครับ ครับออมแอมครับเต็นท์ออมแอมครับ น่าจะอยู่ใกล้กับเต็นท์พระเอกน้อยแล้วครับผมสีเป็นบอล ครับผมเอา รายงาน เอ เอฟ ซี อันเป็นที่รัก ได้รับทราบกันครับ อ่าอันนี้คือเต็นท์หมอลำรวมครับแอมอย่างดีแล้วครับตอนนี้
วัดเดิมกว่านี้อีกกลัวว่าที่เขามาน่ะ
นะ
ไป
เอาเปิดไฟแล้วครับผมเอา อันนี้เต็นท์หมอลำครับสองเต็นท์เต็นท์ใหญ่ กลางแล้วก็เอา อันนี้ ผ้าเนาะ เตรียมตัวครับเกี่ยวครับมาแน่นอนครับ มาแน่นอน ตอนนี้กำลังโซยๆมาหน่อยๆ นี่ก็จะเป็นกลุ่มเต้นของศิลปินครับจักไผเป็นไผครับ เอารายงานให้ เอฟ ซี ได้รับทราบ จำได้แน่จำว่าได้แน่ รถลังพี่น้อง สีแดงๆทั้งปี เต็ดบ่ได้แน่ละครับแดงๆก็ส่วนมากก็สิ ของพระเอกนางเอกเพิ่นล่ะครับ เอา อัปเดตสถานการณ์ครับผู้ใหญ่โก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ รายงานให้แฟนคลับ ของสาวน้อยของป๋าโกได้รับทราบสถานการณ์ตอนนี้ครับที่ครับ บ้านเสียว ตำบลเสียวครับ ตำบลเสียวครับ ห่างจากตัว ตำบล ประมาณ กิโลกว่าๆครับพี่น้องครับก็อยู่ในเขตตำบลแหละครับผมที่เขต อ่าใกล้ๆกับอำเภอเบญจลักษ์นะครับพี่ผม เอา เอฟ ซี ให้กำลังใจเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ